ทหาร มีไว้ทำไม คุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
มีไว้รับใช้ท่านไง มีไว้ดูแลเมื่อท่านเดือดร้อน เข้าใจไหม เราไม่แน่ใจหรอกครับว่าวันหน้ามันจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดจากเราเคยคิดว่าเรามีสงครามโลกเกิดมา2 ครั้งใช่ไหมครั้งที่3ไงไม่มีแน่ท่านคิดว่ามันจะไม่มีหรือเปล่าเราก็อยู่เรื่องศาสนาบ้างเลยบ้างมันโลกก็อยู่ทั้งโลกยังมีอยู่ทั้งนั้นแหละ คราวนี้เรารู้ได้ไงว่ามันจะไม่หลุดมาที่โน่นที่นี่นะภาคใต้เราก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความมั่นคง
ทหารมีไว้ทำไม ยังคงเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียลขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับภายหลังการเกิดความไม่สงบระหว่างอิสราเอลกับกองกำลังติดอาวุธฮามาสของปาเลสไตน์ล่าสุดครับชาวเน็ตได้มีการแชร์คลิปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยตอบคำถามทหารมีไว้ทำไมบอกเลยว่าคลิปเดียวครบจบเป๊ะความจริงลุงตู่พูดบ่อยนะและไม่น่าเข้าใจยากหรอกและทำไมต้องมีเรือดำน้ำไปติดตามรับฟังจากคลิปนี้กันครับ
มีไว้รับใช้ท่านไง มีไว้ดูแลเมื่อท่านเดือดร้อน เข้าใจไหมแล้วความเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เกิดหลายคนอย่าประมาทว่ามันไม่มีอะไรมันไม่รบกันแน่นอนชายแดนก็ไม่เห็นต้องรบกันไอ้ที่มันไม่รบอยู่วันนี้เพราะเขาทหารเขาเฝ้าอยู่ไง ถ้าไม่มีทหารเฝ้าอยู่ชายแดนนะมันเข้ามาหมดละโจรผู้ร้ายอาชญากรรมข้ามชาติมาหมด ผู้ก่อการร้ายกันเหตุเข้ามาได้หมด เพราะเขาไปขึงพืชอยู่ชายแดนเขาลำบากอยู่นั่นไงล่ะนั่นคือทหารตำรวจตะเวนชายแดน ทางทะเลเหรอทะเลข้างบนเนี่ยเราพอจะโอเคมีเรือแต่มันก็เก่ามันก็ต้องหาใหม่บ้าง เพื่ออะไรเพื่อลาดตระเวนแสดงกำลังว่าเส้นเขตแดนไทยอยู่ตรงไหน นะไอ้ไมล์200นอติคอลไมล์ทะเลมันนิดน่านน้ำของเราเองถ้าไม่มีเรือลาดตระเวนเลยครับเดี๋ยวว่าสลัดก็เกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นอีกนั่นคือต้องมีฐานเรือเรายังไม่เคยรู้ว่าใต้น้ำของเราที่ลึกหลายๆฟาทอมเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างอ่าวไทยน่ะมันตื้นแน่นอนแต่ฝั่งอันดามันอีกฝั่งของเราเนี่ยมันเป็นทะเลใหญ่ มหาสมุทรเชื่อมโยงไปโน่น แล้วรอบบ้านเขาก็มีหมด เมื่อเขาลงไปแล้วแล้วเราไม่ลงไปเราจะไม่รู้เรามีอะไรข้างล่าง เมื่อไม่มีเราก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงเราไม่แน่ใจหรอกครับว่าวันหน้ามันจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดจากเราเคยคิดว่าเรามีสงครามโลกเกิดมา2 ครั้งใช่ไหมครั้งที่3ไงไม่มีแน่ท่านคิดว่ามันจะไม่มีหรือเปล่า ผมไม่ได้สร้างความหวาดกลัวแต่วันนี้มันมี หลายเรื่องที่มันส่อไปตรงโน้นตรงนี้แต่เผอิญว่าผู้นำแต่ละประเทศก็พยายามที่จะหยุดพยายามจะแก้ปัญหาให้ได้ ไม่งั้นมันลบไปตายแล้วล่ะ ใช่ไหมเหมือนกับที่ไปรบที่ไอซิสที่อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมจ๊ะ รบกันอยู่เรื่องศาสนาบ้างเลยบ้างมันรบกันอยู่ทั้งโลกยังมีอยู่ทั้งนั้นแหละ คราวนี้เรารู้ได้ไงว่ามันจะไม่หลุดมาที่โน่นที่นี่ นะภาคใต้เราก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความมั่นคง นะภายในก็เหมือนกันยาเสพติดขบวนการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าวมันต้องใช้เจ้าที่จำนวนมาก ถ้าไม่มีเจ้าที่ไม่มีทหารอยู่มันไม่มีคนจะทำงานต้องไปจัดซื้อจัดจ้างจ้างคนมาเมื่อไหร่จะทันต้องมาฝึกใช้อาวุธฝึกอะไรต่างเยอะแยะไม่จ้างวันนี้เป็นพรุ่งนี้ไม่ได้ มันต้องฝึกคนที่จากไม่เคยจับอาวุธเลยเนี่ยอย่างน้อยก็3 เดือนถืออาวุธได้แล้วก็ฝึกต่อไปเรื่อยยุทธวิธีการใช้อาวุธทำไงจะไม่เกิดอันตรายต่อฝ่ายเดียวกันนั่นเขาเรียกว่าฝึกทหารเข้าใจยัง จักไม่เข้าใจละ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่เป็นสาธารณะ งานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ว่าแต่เป็นอย่างไรไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ
สวัสดีครับ พัชระ ผู้เจริญภักดีครับลุงเอกบางโหลงนะครับ ตั้งแต่ ปีใหม่ก่อนปีใหม่จนถึงปีนี้มา13 วันเนี่ยครับ พี่น้องทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ ตามแนวชายแดนทุกกองกำลังก็ไม่ได้พักผ่อนนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องทหารหาญนะฮะโดยเฉพาะ ชก.ลาดย่าที่จับกุมพม่าหนีเข้าเมืองอ่ะพม่าหลบหนีเข้าเมืองฮะแต่ชก.ลาดย่า ของกองกำลังสุรศรีนะฮะกองกำลังสุรศรีก็จับ ทำงานไม่ได้พักนะคือวันที่31ครับ วันนี้เป็นวันสำคัญเพราะว่า เป็นวันสถาปนากองทัพภาคที่1ครบ115 ปีครับ ซึ่ง องคมนตรีลุงตู่ ก็มาเป็นประธานในวันสถาปนานี้นะฮะ ทัพภาคหนึ่งขณะนี้ก็มี แม่ทัพใหญ่ พลโทอมฤตบุญสุยาเตรียมทหาร27นะฮะทหารคอแดง เป็นแม่ทัพภาคที่1และเป็นผู้อำนวยการรักษาความ มั่นคงภายในภาคหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยท่านองคมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็มาเป็นประธานเพราะ ท่านเป็นอดีต แม่ทัพภาคที่1นะฮะและเป็นอดีตผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งซึ่ง พี่น้องทหารหาญให้ความเคารพรักใคร่นะฮะเช่นเดียวกับพี่น้องสมุทรปราการพี่น้องชลบุรี และพี่น้องทั่วประเทศโดยเฉพาะพวกกับผมเนี่ยที่รอดชีวิตได้ ในการต่อสู้เกี่ยวกับการปลอมบัตรสวมบัตรเรื่องราวต่างๆในสมุทรปราการเนี่ย ก็มีชีวิตอยู่ได้เพราะในสมัยที่องคมนตรีลุงตู่เป็นแม่ทัพภาคที่1เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีหลายท่านที่มาเลยดูจากรูปมีทั้ง พลเอกสมทัศน์อัตนันท์พลเอกบัณฑิตมาลายอลิศูนย์นะฮะ พลเอกพรชัยเดชาติวงศ์พลเอกนิพนธ์พาลนิตพลเอกไพศาลกตัญญู พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรพลเอกพลเทพเทพกาญจนาพลเอกแล้วก็มีบิ๊กปูแม่ทัพผบ.ทบ.เนี่ยนะฮะ ร่วมการต้อนรับนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เราคนไทยทุกคนเนี่ย ต้องให้กำลังใจ พี่น้องทหารหาญนะฮะ ก็ขอให้กำลังพลของกองทัพบก กำลังพลของกองทัพเพศหนึ่ง ทุกนายนะฮะทุกกองกำลังเลยเนี่ยจงมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ก็ขอให้เป็นที่พึ่งของประชาชน ให้เป็น พลังที่ยิ่งใหญ่ในการ รักษา ราชอาณาจักรไทยนะฮะโดยเฉพาะตามแนวชายแดนตลอดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชายแดนไทยพม่าไทยลาวไทยเขมร อันนี้คือความเป็นจริงทัพภาคหนึ่งนี่รับผิดชอบทั้ง ด้าน พม่าพูดกันตรงๆแล้วก็ด้านเขมรนะฮะอันนี้ก็เป็นวันสำคัญครับ ผมก็อยากจะกราบเรียนว่าเนี่ยผมไปดูช่วงระหว่างผมก็ไปดูตามแนวชายแดนนะฮะไป อย่างไปที่ หนองคายก็ตรงนั้นน่าจะเป็นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีอันนี้คือ ชี้ให้เห็นว่า ในวันหยุดในวันที่ทุกคนมีความสุขกันเนี่ยพี่น้องทหารหาญ ทุกท่านเนี่ยท่านไม่ได้พักผ่อนนะฮะอันนี้แหละ เป็นคำตอบว่า เรามีทหารไว้ทำไมนะครับ เยอะมากมายนะฮะวันนี้นี่ผมดูขออนุญาตดูจากรูปนะครับ ครับก็ขอบคุณ ทหารทุกนายขอบคุณ กองทัพบกแล้วก็ ขอบคุณกองทัพภาคที่หนึ่งครับ พชร พูลเจริญภักดีลุงเอกบางโหลง คนบ้านนอกครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญอีกครั้งนะฮะขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ